Ist das leckerste Eis.
Bitte?
Ist das leckerste Eis.
หอมน้ำปลา หอมพริกแกง So, zum Wohl.
Pröstchen. Prost.
Alles Gute.
Prost.
<laughs> Oh my God. Oh my. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงจัง โดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ตอนนี้มาอยู่บ้านแม่สามีแล้วนะคะพอดีว่างติดกันไงก็เลยมาเยี่ยมท่านอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมาก็ค่อนข้างจะยุ่งกับการทำงานเนาะไม่ค่อยว่างมาเยี่ยมแล้วแม่ก็ ตอนนี้ก็ 91 แล้วเนาะท่านก็อายุเยอะมากแล้ว แล้วก็หลงหลงลืมลืมพอสมควรเลยอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าสามีเอ็ดก็คือมาเกือบทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ็ดก็จะพยายามมาให้มากที่สุดก็มาบ่อยแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมาวันสองวันอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไม่มีเวลาถ่าย เพราะว่ามาก็อยากจะ spend time กับท่านอะไรเงี้ย Hab für dich gekauft.
Wow. Was soll ich denn nehmen? Ach Mann, ich kann das nicht. So, danke.
Gerne. ฉันได้อันนี้จ้ะ
Da ist
Ja, mein
ฉันได้วันนี้
Ding weggenommen hier.
Good morning จากดุสเซลดอร์ฟนะครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขมุกขมัว แต่ว่าไม่หนาวนะ นี่ บ้านโพรงกระต่ายของฉัน ตอนแรกว่าจะมานั่งทำงานที่balcony มันแอบเย็นนิดนึงตื่นมาสภาพก็จะเน่าหนอนวันนี้ คือเมื่อวานออกไปกินอาหารเวียดนามนะครับ วันนี้เขาว่าจะทำอะไรแม่สามีเขาชอบกินเขาเรียกว่าอะไรนะ ชูชีกุ้ง พอดี ในตู้เย็น แช่แข็งก็มีกุ้งแช่แข็งอยู่เนาะกระทงกะทิก็มีอยู่แล้วก็เครื่องปรุงก็มีอยู่แล้วทำโคตรง่ายเลย ก็เดี๋ยวเอ็ดคงทำชูชีกุ้งให้นางกินอะไรเงี้ยเอาอาหารมาจากร้านอาหารด้วยอะไรเงี้ยก็เนี่ยกินง่ายๆเนาะไม่ออกไปไหนละกันวันนี้นี่เตรียมผลไม้ให้แม่สามีนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ mineral พวกโปรตีน พวกแบบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาดื่ม เขาไม่ค่อยทานวิตามินเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดื่มน้ำน้อยอะไรเงี้ยเขาก็ต้องกินอาหารเสริม ก็ อันนี้ก็มีพยาบาลมานะครับ ตอนนี้นางพยาบาลพานางไปอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวเอสจะเตรียม small breakfast ให้แม่สามี สตรอเบอรี่แล้วก็โยเกิร์ตง่ายๆเลยอาหารเช้าเนาะ ปกติตัวเอสเองไม่ค่อยกินหรอกขี้เกียจตื่นมากาแฟจบ ถ้ามีครัวซองก็เลิศละ อาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญนะคะ แต่นี้ ไม่ค่อยกิน รู้ค่ะแต่ไม่กิน กล้วย สามีเนี่ยจะชอบซื้อผลไม้มากเลยแต่เอสจะเป็นคนแบบขี้เกียจปอกอะ เป็นมนุษย์แบบหมอปอกอย่างเงี้ย คือถ้าอยู่บ้านอยู่ที่เมืองไทยนะ ผลไม้ไหว้เจ้าอะไรเงี้ยเยอะมาก แต่ถ้าไม่ปอกมาแล้วแบบแม่มาป้อนในปากก็คือจะไม่กินเด็ดขาด เป็นคนไม่ค่อยชอบกินผลไม้เท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ชอบอย่างนั้นนะ แต่ขี้เกียจ แต่ว่าวะมีพี่ที่แบบเขาเข็นรถมาขายอย่างเงี้ยโหดูหันได้เฮี้ยมาก นี่ เป็นดีค่ะ ง่ายๆ มันเยอะเกินไปไหม ประมาณนี้ นี่นะคะฉู่ฉี่กุ้งก็มี นี่นะคะ ingredient เท่านั้นนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บไม่มีเราใช้น้ำตาลทรายเอานะคะ มีกะทิกล่อง มีกุ้ง แล้วก็มีพริกแกง แล้วก็มี พอดีมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบมะกรูดกับพริกแช่แข็งแล้วเอ็ดก็หั่นไม่มีอะไร มีแค่นี้เองง่ายๆ ตายมีดก็คมคม Skill การหั่นเป็นไง <laughs> ใบเล็กใบเล็กใบใหญ่ไม่เท่ากันสุดฤทธิ์ไม่ใส่ข้างในนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินแค่ใส่แบบวางเป็น decoration ให้มันดูแบบเนี่ยเห็นปะพอมันละลายน้ำแข็งมันก็จะเหี่ยว ส่วนมากจะแช่แข็งไว้นะ เพราะว่ากินไม่ทัน อาจจะไปเหมือนเมืองไทยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะ FC มันก็ต้องเราก็ต้อง adapt เอานะฮะ จริงๆอ่ะมันต้องใส่น้ำตาลไปผัดกับพริกแกงด้วย FC แต่ว่า เราไม่ได้เอาน้ำตาลปี๊บมาเนาะเราใช้น้ำตาลทรายเอาละกัน อย่าผัดนานนะ เดี๋ยวมันไหม้แล้วก็เริ่มใส่กะทิเลย ใส่ไปนิดนึงก่อนนะ แล้วก็เชฟป้อมก็สอนว่าให้ใส่น้ำตาลไปนิดนึงเพื่อตัดความปลานะฮะแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายเลย เพราะว่าไม่ได้เอาน้ำตาลในนี้มาเนาะไม่ได้เอาน้ำตาลปี๊บมาเนี่ยก็ผัดไป น่ารับประทานมะ ฝรั่งส่วนมากเขาชอบกินเคอรี่อยู่แล้วนะ แต่เอ็ดก็จะไม่ทำแบบว่าเหมือนเป็นชูชีที่มันข้นขนาดนั้นนะก็เราก็จะทำแบบสไตล์ฝรั่งฝรั่งชอบอะไรที่มันมีความเป็นน้ำน้ำมีความเป็นซอสซอสมีความเป็นซุปๆนิดนึงเนี่ยผงนัว แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเอง มันจะได้มีความอโรมาเทอราปี เดือดแล้วอ่ะให้ใส่น้ำปลา ไม่ต้องผสมน้ำเลยนะ FC เพราะว่าเน้นความ ปัง ใส่น้ำปลาแล้วหอมเลยอ่ะ <coughs> มันต้องมีความหวานนิดนึงนะ ใส่น้ำตาลเพิ่ม หอมน้ำปลา หอมพริกแกง ไม่ได้งกกุ้งนะ <laughs> มันเหลือเท่านี้จริงๆ ใช่ปะ มีอีกไหม ท่านกินไม่เยอะหรอก ท่าน เป็นคนแบบอยากกิน กินทุกอย่าง แต่ว่ากินได้ไม่เยอะ กินได้นิดเดียว เพราะอายุเยอะแล้วเนาะ ง่ายไหม ชูชีกุ้งฉัน เนี่ย จะเสร็จละ กุ้งสุกก็คือเสร็จเลยอะ ถ้ามันเป็นน้ำตาลปี๊บมันจะอร่อยกว่านี้เนาะ แต่ว่าเราไม่มีไง เราก็ต้องแบบ ก็ adapt ตาม นี่ไปเนาะ แค่นี้แหละ เสร็จละ น่ากินปะ ปิดแก๊สเลย ปังจึ้ง ฉู่ฉี่กุ้งฝีมือ Eddy Voyage น่ากินไหมคะ เสิร์ฟให้แม่สามีทาน ทำโคตรง่ายเลย <laughs> ควายก็ทำได้ เอาผัดกะเพราไม่เผ็ดมานะครับ จากร้านอาหารแล้วเดี๋ยวก็ทอดไข่ จุกๆ ไข่ออร์แกนิกอ่ะ เหลืองนวลมากเลยพี่ดูดิ ทอด3ใบนะ คนละใบ สีมันจะนวลๆนะ ถ้าเป็นไข่ออร์แกนิก ถ้าเป็นไข่แบบไม่ออร์แกนิก มันจะเป็นสีแบบส้มๆ อันนี้มันออร์แกนิก Gemüse.
Danke. Danke. Gut. Nein, nicht zu viel.
Okay. Guten Appetit.
Guten Appetit. Sieht alles sehr lecker aus.
Scharf.
Scharf? Es?
Lecker.
Zu scharf oder geht?
Lecker. Ja, danke. Lecker.
Ja.
Hast du deiner Mutter schon mal ein Bild geschickt?
Bitte?
Ein Bild, was wir gemacht haben, hat er schon seiner Mutter geschickt.
<laughs> Hab noch nicht geantwortet.
Ja, eine gute Frau. Ja, ja.
Mhm.
Danke.
เรียนมาจากที่บ้านเหรอบอกที่บ้านไม่สอนที่บ้านกลัวเป็นกระเทยโตขึ้นมา แต่ <laughs> เรียนเองค่ะทำเองถูกพักลับจำเอง Meine Mutter lacht mit mir Koch. Ja, an.
Ja.
Es war trotzdem passiert.
So Prost.
Zum Wohle. Oh.
เย้ พอได้ไวน์ปุ๊บเนี่ยยิ้มเลย ข้าวไม่ค่อยอยากกิน พอเจอไวน์แล้วตาเป็นประกายเลยนะคะ คุณแม่ นางน้ำไม่ยอมดื่ม ดื่มแต่ไวน์ <laughs> ดื่มแต่แอลกอฮอล์นางชอบ
Rein.
Willst du hier sitzen? Kannst du hier essen?
Rein.
Vielleicht nur kurz, oder?
Oh, ich will ja rein.
<laughs> Oh my God! Oh my <laughs> ไม่ช่วย ไม่ช่วย คือดินเนอร์แสนโรแมนติกของฉัน อีดักตกทำไมตอนนี้ เกลียด โอเค เราย้ายไปข้างในต่อนะคะ มาต่อมุมนี้เลยนะคะ มุม cozy สไตล์บ้านเยอรมัน บังคับให้ดื่ม น้ำ
Machen wir denn?
น้ำไม่กระเพื่อม ไวน์นี่กินเกือบหมดแก้วเลย
Ja?
Go. Ja, wir sehen uns nochmal. War schön mit dir. Ah, das sieht gut aus, ne?
Ja. Gut, gut. Mach's gut, ne? Du kommst ja nochmal wieder, ne?
Ja, okay. Komm wieder.
Ja, okay.
กลับบ้านแล้วอ่ะเศร้านิดนึงอ่ะ นั่งรถไฟกลับนะคะ สามีอยู่ต่อ ต้องไปทำงานแล้วแว่นสวยไหม I am glasses นะคะ เราลงไว้ให้ บอกว่าเป็น FCSD ลดราคาด้วย
I love, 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 I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.